คือกัปตันว่า
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ผมยัง
Mayday Story นะครับผม
อ้าวลืมเลขบัตรประชาชนไป
ตอนนี้ผมอยู่กับพี่ฮันนี่นะครับ
อันนี้นะพินนะได้แล้วกัปตันทำให้แล้วแต่ทีนี้กัปตันบอกว่ายังใส่อันนี้ไม่เป็น
อืม อ๋อ
อ๋อ
อืม
สวัสดีทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอดิศร family นะครับ
นะคะโอ้ เราก็ลืมบัตรประชาชนต้องใส่เลขบัตรประชาชนนำเนาะ
ยายฮันนี่ได้พินแล้ว
ค่ะ ค่ะได้แล้วได้เป็น เกือบอาทิตย์กว่าๆแล้วประมาณ10 กว่าวันแล้วล่ะค่ะ
ครับ
ตอนนี้เหลือขั้นตอนอะไรครับ
เหลือขั้นตอนตรงเนี้ย
อ๋อ
ตรง
อ๋อ
ใส่
กรอกอันนี้ใส่ไม่เป็น
สมุด อ่า
ใส่เงินจะได้เงินละ
ใส่
เอาก็ได้50 เหรียญแล้ว
นี่นะฮะ
อ๋อ
ได้แล้วค่ะ
ปกติขั้นต่ำเท่าไหร่พี่หนิง
ก็ 100
จริงๆก็
กี่เหรียญ
เห็นไหม
ถ้าโอนตอน100
ต้อง 100
ตอน 100แต่ว่าถ้ากรอกได้ตอนรู้สึกจะประมาณ10
แต่เรากรอกได้
เหรียญน่าจะกรอกได้
อ๋อ10 เหรียญก็กรอกได้
ค่ะ
อืม
นะครับ นี่สำหรับคนที่ไม่รู้
เดี๋ยวต้องเปิดดูก่อนแต่
ค่ะ
อ่า
ว่าอ่ะเดี๋ยวผมเช็คดูเดี๋ยวผมเช็คดูก่อนนะครับผม
นะฮะมาดูนะครับ
ก็
วิธี
โอเค
เดี๋ยวไปเอาบัตรประชาชนมาให้ก็ได้
เดี๋ยวผมเช็คดูนะ
ตอนนี้พี่เหน่งก็
ลืม มันต้องใช้เนาะ
จะกรอกสวิปโค้ดให้ยายฮันนี่นะฮะ
ครับ
ก็เป็นขั้นตอนสำคัญมากในการที่จะรับเงิน YouTube นะฮะ
<laughs>
ถ้าไม่กรอกตรงนี้เราก็ไม่ได้รับ
ใช่
ค่าจ้างนะฮะ
ใช่ค่ะ
จะช่องเล็กช่องใหญ่ก็เริ่มต้นจากตรงนี้นะครับ นี่ พี่เหน่งนี้น่าจะกรอกให้กับหลายคนแล้วนะฮะที่มาอยู่ที่นี่นะครับ
เยอะมาก
เยอะมากจริง
ถามว่ามีคนกรอก เป็นอีกไหมเยอะจริงๆเยอะผมเชื่อว่าใน
ๆเยอะ
YouTube นี้เยอะแต่หมายถึงว่า บางทีก็อาจจะยังไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ย
กลัว
กลัวเพราะว่าอาจจะเคยทำเองแต่ว่ายังไม่กล้าทำให้คนอื่นแต่ถามว่าเป็นไหมโอ้ยผมว่าเป็นกันเยอะ
ผมเปิด จอคอมพิวเตอร์อยู่บ้านนะพี่เหน่งผมดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกดูแบบว่าจนแบบกลัวกลัวกรอกผิด
อืม เออ เออ
เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าผิดแล้วผิดเลยแล้วจะแก้ยากแล้วต้องมาขอใหม่เสียเวลา
ฮะ อืม ครับ
เราดูแบบวิดีโอ YouTube จอหนึ่งอีกจอหนึ่งเปิดขึ้นมารอ ผมใช้
อืมอืม
PC 2 จอ
ฮะ
จอหนึ่งเปิดดูอีกจอหนึ่งกรอก
อืม
ขนาดกรอกอันนี้นะ ไม่รู้สิมันเป็นความตื่นเต้นมั้งเนาะ
ครับ
แต่ถ้า พี่เหน่งนี่น่าจะชินแล้วเพราะว่าช่วยหลายท่านนะครับ
ครับ ก็พอได้แต่บางทีก็ต้องบอกด้วยว่าคนที่มาให้ช่วยนี่ต้องยอมรับว่าบางทีถ้ามันเกิดข้อผิดพลาดเนี่ย
อืมอืม
เราก็ไม่ได้รับผิดชอบ
อืมอืม
เนาะเพราะว่าบางทีYouTube มันอาจจะเปลี่ยนกฎเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกได้แต่คร่าวๆเป็นหลักๆหรือว่าเป็นโครงแค่นั้นเอง
อืม ใช่ อืมอืม
ก็พยายามที่จะบอกเหมือนกันตอนนี้กรอกไม่ได้ละ
นะ
ที่ไม่ได้เพราะว่า รายได้ของ พี่ฮันนี่นะได้เท่านั้นก็จริงอยู่แต่มันยังไม่ตัดเข้าระบบเดี๋ยวต้องบอกแกน่าจะเป็นเดือนหน้า
อืม ต้องรอ
ต้องรอเพราะยังไม่ถึง
แต่เลขหกหลักกรอกไปแล้วเนาะเลขหกหลักชุดแรก
เลข พินใช่ไหม
ที่พิน
กรอกไปแล้ว
ถ้างั้นก็ต้องรอ
รอนะครับผม
อ่า
อืม
ไม่รู้จะเป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายนะครับมาครับมาลุ้นกัน
ก็ไม่ก็ไม่เหรอ
ยายฮันนี่นะฮะ
โอเคนะเมื่อกี้พี่ฮันนี่นะครับผมมาให้ผมกรอก
จ้ะ
เลขเขาเรียกว่า บัตร
Swift code
SWIFT code บัญชีธนาคาร
ค่ะ ค่ะ
พี่ฮันนี่บอกว่า เงินมันมีแล้วผ่านเกณฑ์แต่เพียงแต่ว่า ผมเข้าไปดูหลังบ้านยังไม่เห็น
อะไรเหรอคะ
ที่ยังไม่เห็นเพราะว่ามันตัดทุกวันที่10
อ๋อ
อืม
เงินตอนนั้นนะอาจจะเป็นของเดือนนี้
อ๋อค่ะ
อืม
ฉะนั้นมันจะดูได้ก็คือเดือนหน้า
ค่ะ
อืม
นะครับผมเดือนหน้าอาจจะมีปุ่มให้กรอก
ค่ะ
ฉะนั้นก็ต้องรอก่อน
เอ้า สรุปแล้วยังเข้าไม่ได้เหรอคะ
กรอกไม่ได้กรอกไม่ได้ยัง
กรอกไม่ได้ยาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รอเดือนหน้า
ฮันนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
รอเดือนหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เงินไม่ถึง
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
นี่เจอเงิน
อ๋อ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยววันนั้น นี่คุณหมอหนุ่มให้ ไปตรงนี้กัน
สกุลดอลลาร์ใช่เนาะพี่หนิงเนาะ
คุณดอลลาร์
นี่นี่
US ดอลลาร์นะครับ
ฮะ
คุณหมอหนุ่มให้ทำตรงไหนนี่ไม่ใช่ตรงนี้หรอ
อ๋อไม่ใช่ครับผม
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมคะอ๋อมันอีกที่หนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อจบแล้วมันยังเข้าไม่ได้นะ
ใช่ครับผม
อืม ก็คือให้มันครบก่อน
ต้องผมน่าจะเดือนหน้าผมตัดยอด
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ยายฮันนี่ต้องขยัน
ก็
เพิ่มเป็น2 เท่า
<laughs>
จะได้เร็วขึ้น้
โอ
อ่า
อ๋ออ๋อสรุปแล้วตรงนี้มันยังไม่สรุปให้
ใช่ใช่
อืม
มันคนละที่กัน
อ๋อค่ะค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าเงิน AdSense
อืมอืม
มันจะตัดทุกวันที่10เข้า
อืม
แต่ว่าเงินหลังบ้านเราเนี่ยใน YouTube อ่ะ มันเข้าทุกวันอยู่แล้ว
อืมอืมอืม
มันปรับปรุงทุก
ทุก
ทุกวัน
ทุกวันแต่ทีนี้ยอดสรุปมันยังไม่สรุปให้เรา
ทุกวัน ใช่ใช่
โอ
อื้ ม
ก็คือยังกรอกไม่ได้ อืม
ก็ <coughs> ประมาณวันที่10กว่าเดือนหน้า
10เดือนหน้า ประมาณนั้นเนาะ อืม
ก็เราต้องเรียนรู้อีกเยอะยายฮันนี่ผมก็ไม่ได้เก่งนะผมก็บางทีมันดีดอยู่ทุกวันผมก็งงมัน
ก็ ต้องเออใช่ใช่ เออนั่นแหละเรา
ดีดขึ้นดีดลงอันอะไรบางทีดูไม่เป็นนะ
ก็งง ก็
คือทำไปแต่ละวันนี้คือทำแบบ <laughs> มือสมัครเล่น <laughs> ไม่ใช่โปร
<laughs> ทำแบบอาศัยดวงอาศัยฟุกอะไรประมาณนั้น
ประมาณนั้น
ไม่ <coughs> ไม่สมัครเล่นหรอมาขนาดนี้
ใช่ไหม <laughs> ก็อาศัยแบบว่า
<laughs> ขับรถมาทำไกลขนาดนี้เลย
ก็คือถ้าได้ก็คือคิดว่าฟุกคิดว่า <laughs> คิดว่าฟุก
คนได้ฟุก <laughs> ไม่เราต้องดูพี่หนึ่งเป็นแบบอย่างอีกนานแบบว่าเออต้องทำยังไงให้แบบว่าเรามีพัฒนาคุณภาพเรา
ก็นั่นแหละเออ ใช่ใช่ใช่
มันก็จะมี ดูช่องใหญ่เป็นตัวอย่างว่าเออทำยังไงคอนเทนต์น่าสนใจเราก็พัฒนากันไปนะครับอยู่กันแบบครอบครัวใหญ่นะ
ใช่ อืม ใช่
ยูทูบเบอร์สายลุงพลเรานะครับ
ใช่อ๋อ
ก็หลายๆอย่างบางทีเราเคยเรียนรู้อย่างหนึ่งอย่างที่เคยเห็นนะครับเคยตั้งค่าโฆษณาตั้งแค่จุดเดียว
อืม
พอมันปรับปุ๊บนี่กลายเป็นเรื่องใหญ่
เรื่องใหญ่จำไม่ได้กันเลย
ใช่
คือถ้าเรายิ่งทำคนเดียวเรายิ่งไม่รู้นะครับ
ใช่
แต่ว่า พอเราอยู่กันหลายๆคนพอเจอปัญหาปุ๊บเราเหมือนกับได้คุยกันมันก็คือ
ใช่
เป็นการที่เรียนรู้ไปด้วยกัน
อืม
ขนาดพี่เหน่งว่าเก่งๆพี่เหน่งแบบเอาเปลี่ยนตอนไหน
เห็นไหม
ถ้าช่องเล็กๆไม่ถามเนี่ยพี่เหน่งก็ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหม
เออ ใช่
ใช่
บางทีแบบว่าเมื่ออีกอันนั้นด้วยนะยายฮันนี่ไอตัวที่เวลาเราไลฟ์สดน่ะโฆษณาก่อนเข้าชมใช่ไหม
อืม อืม
สองตัวพอลงเสร็จจะต้องไปตั้งอีกนะ
อืม
ใช่
ไม่ใช่ว่าทิ้งเลยนะ
ไม่ได้ไม่
อืม
มันจะต้องไปตั้งโฆษณาเพิ่มอีกไม่งั้นคุณก็จะได้แค่หั
ใช่ใช่ หัวข้อใช่ไหม
วไลฟ์ เจ้าจะไลฟ์2 ชั่วโมงเจ้าก็ไลฟ์ไปแค่นั้น <laughs> ไม่ได้อะไรนะฮะ
ไม่ ได้เพิ่มใช่ไหมแล้วไปตั้งตรงไหนอ่ะ
ไม่ได้ ต้องตั้งนะพี่เหน่งเนาะ
แล้วตั้งตรงไหนตอนนี้ไลฟ์สดอยู่ต้องตั้งตรงไหนอ่ะ
ต้องลงก่อนแล้วค่อยอันนั้นเมื่อลงไลฟ์ไปตั้งกลางกับท้าย
อ๋อ พอลงพอลงไลฟ์พอลงไลฟ์สดเสร็จแล้วก็ย้อนกลับไปอีก
อืม ใช่ ใช่แล้วต้องเอามือถืออีกเครื่องหนึ่งเข้าไปตั้ง
แต่ผมไม่ค่อยได้ไลฟ์สดผมไม่ค่อยได้
ให้ไลฟ์นั้น อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำอะไร
ใช่
อ่ะ
มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าสมมติว่าอ่ะ
มันมีบางคนอาจจะไม่รู้
ตอนนี้ไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมเออตอนนี้ไลฟ์สดอยู่นะ
ตอนนี้ไลฟ์สดเนี่ยทำไม่ได้ต้องลงไลฟ์
ใช่ใช่เข้าใจอยู่
อืม
อ้าวอันนี้ก็ยังไม่เปิดอีก
อ่า
อ่าน
เรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะบางทีไม่ได้มีคนบอก
อืม ก็คืออ้าวอ่ะตอนนี้เปิด
แต่ผมเนี่ย ผมดูจากตัวเองว่าเอ๊ะทำไมผมไม่ได้ตั้งอ๋อทุกครั้งลงไลฟ์ปุ๊บต้องรีบตั้งเลยเผื่อบางทีมีคนมาดูย้อนหลังให้จากต่างประเทศ
อ๋อสมมติ เนี่ย คือตอนนี้น่ะไลฟ์สดแล้วตั้งแล้วใช่ไหมตั้งแล้วเนาะตั้งแล้วเสร็จพอเราลงไลฟ์นี้เสร็จ
ครับ อ่า ก็
ก็
ไปดูที่การสร้างรายได้แล้วก็ข้างล่างสุด
อ๋อแล้วมันจะมีอีกใช่ไหม
ใช่แต่ว่าช่วงหลังๆมาตรงหน้าไอ้ YouTube Studio อ่ะมันจะไม่แชร์ ยายต้องไปดูที่หลังบ้าน
อืม
ต้องไปเข้าที่โคมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ตรงไหนเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
ต้องเปิด Google Chrome ขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
ไปหาเมีย
อ่ะเอามันไม่เปิดให้นะคุณ
อืม <laughs> เนี่ย
เขา
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
มัน
ทำอะไรกันเนี่ย
เนี่ยมันไม่เปิดให้เนี่ย
เป็นเรื่อง ครับ
มันไม่เปิดให้เนี่ยเปิดแล้วแต่มันไม่เปิดเนี่ย
อืม
เนี่ย เปิดไหม
นี่เลยเปิด
ต้องกลับไปบันทึกอ่ะบันทึกก่อน
ครับผม
อ่ะเนี่ยสิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ย
ใช่
ต้องค่อยๆหา
ทุกทุกไลฟ์ที่ลงไลฟ์เสร็จก็ต้องไปกลับมาตั้งนะครับรีบตั้ง
อืม อืม
อันนี้
อ้าวเหลืองอีก <laughs> โอ้
ดีดเหลืองอีก <laughs> เออกะว่าจะเปิดสร้างรายได้ติดเหลืองซะงั้นนะครับ
ติดเหลืองซะอย่างนั้นน่ะนะโอ้ยเอาตั้งหัวข้อใหม่ก็ได้
ใช่นี่เป็นวิธีแก้เหลืองที่
อ่ะโอ้ย อ่ะ ตั้งยังไงนอนทีนี้
ต้องได้ตั้งใหม่
อืม
หัวข้อวันนี้เกี่ยวถ่ายเกี่ยวกับอะไรยายฮันนี่ก็ต้องบรรยายใหม่
เดี๋ยว ต้องไป โครงสร้าง บ้านแม่บ่อหอมนะไปดูโครงการแม่บ่อหอมก็ได้อ่ะ
อืม ครับผม
เปลี่ยนใหม่อ่ะ
<laughs>
โอ้ยไป เดี๋ยว
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศการทำงานที่
โครงการ
บ้านกกอกนะครับ ก็สำหรับเรายูทูบเบอร์นะครับ ก็มีการพูดคุยกันนะครับ ปัญหาและอุปสรรคในการทำงานนะครับ ก็ปรึกษาหารือกันนะครับ ใครเจอปัญหาอะไรก็แนะนำกันนะฮะ เพราะว่าเราทำงานอยู่ที่นี่ก็แต่ละคนก็เจอปัญหาแตกต่างกันนะครับ แต่นี่ก็เจอปัญหาอย่างหนึงนะครับ
ทำไม ยัง โอ้
เจอไหม
มัน เนี่ยตั้งหัวข้อใหม่แล้วมันก็ต้อง
มันก็ต้องรอ
รออีก
ใช่มันจะไม่แก้ทันที
ใช่
อ่า
แล้วทีนี้
ไอ ตัวที่เมื่อกี้ไอตัวนี้เนาะเดี๋ยวเข้าไปดูใหม่ ดูที่คลิปนี้ ดูที่คลิป ไปดูที่วิดีโอ สมมติตัวไหนไลฟ์สดตัวนี้ ต้องพิมพ์ต้องเลือกหัวข้อว่าสด
อืม
แล้วก็เข้าไปในตัวนี้
อืม
แล้วก็เข้าไปดินสอ
อืม
ไอ้ฮันนี่มาเลือกเปิดแล้วใช่ไหมเปิดสร้างรายได้ก็จริงอยู่
อืม ใช่
แต่ข้างล่างไม่ได้ติ๊กเห็นไหม
โอ้ เออ
สิ่งที่ยายฮันนี่จะต้องทำทุกครั้ง
ทุกครั้งต้อง
มีคนบอกหรือยัง
ไม่มีเลยก็ติ๊กครั้งเดียว
<laughs> ไม่ได้ ติ๊กครั้งเดียวคือมันมีแค่อันข้างหน้า กลางกับหลังต้องลงไลฟ์แล้วก็ติ๊ก
โอ
ไม่งั้นยายฮันนี่จะเสียแทนที่จะได้
้ ได้ประโยชน์ใช่ไหม
เงิน สมมติจะได้100 บาทยายฮันนี่อาจจะได้แค่20
อืม โอ
<laughs> เพ้ราะว่ากลางกับหลังไม่ติ๊ก
ใช่ไหม
มันก็จะไม่มีโฆษณา
อันนี้ติ๊กแล้วนะสมมติว่าเอาตัวนี้อ่ะตัวที่เรา ไปแล้วดูใหม่เนาะ
ครับ
ดูอีกดูอีกเรียนอีกเรียนอีก
กลับไปติ๊กให้หมดเลย
โอ
ทุกอันเด้อ
้ ป้าตัวเนี่ย
ไปนั่งติ๊กนั่นแหละเจ้านะ
บัดนี้มื้อนี้เฮ็ดงานโอ้งานหนักแล้วมื้อนี้หานะ โอ้มัน
<laughs> เห็นไหมที่ผ่านมาจะไลฟ์1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงก็คือ
ไม่ได้เลยได้แค่โอ้
ได้แค่ค่าแรงสมมติได้แค่20 บาท <laughs> แต่ที่จะได้100อะไรประมาณนี้
แทนที่จะได้300ไม่ได้เลยเนาะ
ใช่
ป้าตัว
รีบกลับไปทำให้หมดเด้อนะฮะ
โอ้โหนี่
ครับมีจะคลิปนะ
มานั่ง อือหือบาดนี้
ไม่ใช่แต่ไลฟ์สดนะคลิปเหมือนกันเด้อไปเช็คดูด้วย วัน
ก็คือ
ไปเช็ค
ต้องย้อนเปิดดูว่า ใช่ไหม
ใช่ย้อนให้หมดเลยเห็นไหม
เนี่ย โอ
นั่นแหละ
้
พลาดหมดเลยเห็นไหมเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับอ่ะขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
โอ้โห ขอบคุณนะคะที่แนะนำนะคะถ้างั้นก็พลาดเลยนะเนี่ย
ครับ <laughs> ไม่งั้นก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่
นะฮะก็
อืม
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ